ใช่ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการรับมือกับข่าวปลอมจนจะเครซี่นะคะ เราไปดูวิธีการรับมือกับข่าวปลอมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะทุกคนเราต้องตรวจสอบวันที่ค่ะ เพราะว่าข่าวปลอมเนี่ยนะคะจะมีลำดับเหตุการณ์ที่ไม่สมเหตุสมผลค่ะ และมีการเปลี่ยนแปลงวันที่ของเหตุการณ์นั้นๆค่ะ สองนะคะ เราต้องตรวจสอบหลักฐานค่ะ ตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลของผู้เขียนนะคะ เพื่อที่จะยืนยันว่าข้อมูลนั้นถูกต้องนะคะ สามนะคะ ต้องสังเกตสิ่งผิดปกติค่ะ เพราะเว็บไซต์ข่าวปลอมหลายแห่งนะคะ มักสะกดผิดค่ะ และจัดวางในรูปแบบที่ดูไม่เป็นมืออาชีพค่ะ สี่นะคะ เราต้องอย่าหลงเชื่อหัวข้อข่าวค่ะ เพราะข่าวปลอมเนี่ยนะคะ มักใช้ข้อความที่สะดุดตา ตัวหนา และมีเครื่องหมายอัศเจรีย์ค่ะ ห้านะคะ ทุกคนต้องพิจารณารูปภาพค่ะ เพราะรูปภาพนะคะ อาจจะถูกบิดเบือน อาจจะเป็นรูปภาพจริง แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับบริบทของเหตุการณ์นั้นค่ะ หกนะคะ เราต้องดูว่าข่าวนั้นเป็นมุกตลกหรือไม่ เพราะบางครั้งนะคะ เราอาจจะแยกข่าวปลอมออกจากมุกตลกหรือข่าวที่เสียดสีได้ยากค่ะ เจ็ดนะคะ เราต้องตรวจสอบข้อมูลสนับสนุนค่ะ ตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นเนี่ยสนับสนุนเนื้อหาหลักของเรื่องราวได้อย่างสมเหตุสมผลหรือไม่ค่ะ แปดนะคะ เราต้องตรวจสอบแหล่งข่าวค่ะ เพื่อที่จะแน่ใจว่าเรื่องราวนั้นนะคะ เขียนขึ้นจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือค่ะ เก้านะคะ ตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับผู้เขียนค่ะ ว่าผู้เขียนนั้นนะคะ มีความน่าเชื่อถือไหมนะคะ มีตัวตนจริงหรือเปล่านะคะ สิบนะคะ เราต้องเปรียบเทียบข่าวจากแหล่งอื่นๆค่ะ เพราะถ้าแหล่งอื่นๆไม่รายงานข่าวนั้นนะคะ อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าข่าวนั้นคือข่าวปลอมนะคะ สิบเอ็ดนะคะ เราต้องพิจารณาลิงก์อย่างถี่ถ้วนค่ะ ระวังเว็บไซต์ปลอมที่เสแสร้งว่าเป็นองค์กรข่าวที่ดูน่าเชื่อถือค่ะ สิบสองนะคะ อย่าใช้อคติค่ะ เพราะคนเรานะคะมีแนวโน้มที่จะเชื่อข้อมูลที่สอดคล้องกับความเห็นส่วนตัวเราค่ะ และ สิบสาม นะคะ บางเรื่องก็จงใจสร้างขึ้นให้เป็นข่าวปลอมค่ะ เราควรที่จะแชร์ข่าวที่มั่นใจว่าน่าเชื่อถือนะคะ ด้วยการคิดวิเคราะห์ค่ะ ค่ะ และต่อมานะคะ จะเป็นการรับมือจากภัยออนไลน์นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะ ไม่เชื่อไม่บอกไม่กรอกข้อมูลที่สำคัญส่วนตัวลงบนโลกออนไลน์ค่ะ สอง ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะนะคะ เพราะอาจจะถูกล้วงข้อมูลได้ง่ายค่ะ สาม ไม่ดาวน์โหลดแอปที่ไม่น่าเชื่อถือค่ะ สี่ ตั้งรหัสผ่านที่คาดเดาได้ยากและเปลี่ยนทุกๆ สามถึงหก เดือนค่ะ และ ห้า ค่ะ ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานนะคะ และนี่นะคะก็คือการรับมือกับข่าวปลอมจนจะเครซี่ของเรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย